มีเงินใช้ถึงอายุ เก้าสิบ ปีทำยังไงนะครับ ตอนนี้เราจะมาวางแผนกันแบบละเอียดไปเลยนะครับสำหรับกรณีนี้นะครับจะใช้ตัวอย่างนี้นะครับ มีเพื่อนๆถามเข้ามานะครับว่าอายุราชการ สามสิบหก ปี เงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือน ห้าหมื่นสี่พัน จะได้บำนาญเท่าไหร่นะครับ ผมก็ขอเอาตัวอย่างนี้นะครับ มาคิดแบบถึงอายุ เก้าสิบ ปีเลยนะครับ พร้อมแล้วก็ไป ครับสำหรับข้อมูลที่ได้มานะครับ ก็คืออายุราชการ สามสิบหก ปีนะครับเงินเดือนเฉลี่ย ห้าหมื่นสี่พัน จะได้บำนาญเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าคิดเล่นๆง่ายๆนะครับ ก็คือ สามสิบห้า ปีก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ได้เต็มแม็กนะครับ ก็คือจะได้ประมาณ สามหมื่นแปดพัน นะครับ ทีนี้ เราก็จะมาคิดแบบละเอียดไปเลยนะครับ เมื่อผมทดลองดูนะครับ อายุราชการ สามสิบหก ปีนะครับ เกษียณที่ หกสิบ ไล่ย้อนลงไปนะครับ แล้วก็เงินเดือนตันที่ ห้าหมื่นสี่พัน นะครับ แปดร้อยยี่สิบ บาท เป็นเวลา ห้า ปีนะครับ แล้วที่เหลือก็คิดลดลงไปนะครับ ลบ หกเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณว่าตอนที่บรรจุเนี่ยประมาณ แปดพัน นะครับ ซึ่งตัวอย่างนี้นะครับก็จะ ใช้มาจาก นะครับตารางนะครับ ในคอร์สวางแผนเกษียณนะครับ ใครสนใจก็ไปที่ Skill Lens ได้นะครับ เว็บ Skill Lens นะครับ ตัวนี้นะครับก็ลองดูได้ ตอนนี้มีผู้เรียน สิบเจ็ด คนแล้วนะครับ ก็ เมื่อนำมาคำนวณดูนะครับ จากตัวอย่างที่เขาให้มาเนี่ย ก็ทดลองดูว่าตั้งแต่เริ่มบรรจุมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ออมกับกบขเนี่ยนะครับ คิดที่ไม่คิดออมเพิ่มนะครับ ผลตอบแทนที่ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะมีเงินอยู่ประมาณล้านหกนะครับ ซึ่งตรงนี้ที่ผ่านมาผมก็ขออนุญาตว่าจะใช้ตัวอย่าง ประมาณล้านห้าไว้ก่อนนะครับ ซึ่งเงินล้านห้าเนี่ยไม่ออมเพิ่มเนี่ยจะเป็นเงินของข้าราชการ ห้าแสนหกหมื่น นะครับ เป็นของรัฐประมาณ เก้าแสนสามหมื่น นะครับ ทีนี้แหละก็มาคิดบำนาญว่าถ้าไม่เป็นกบขนะครับ ไม่เป็นกบขเนี่ยเงินเดือนสุดท้ายคูณด้วยเวลาราชการหารด้วย ห้าสิบ นะครับ จะได้บำนาญ สามหมื่นเก้าพัน บำเหน็จตกทอด หนึ่งล้านหนึ่งแสน นะครับ แต่ถ้าเป็นกบขปุ๊บใช้เฉลี่ย หกสิบ เดือนนะครับ เฉลี่ย หกสิบ เดือนนะครับ แล้วก็ สามสิบหก ปีก็ได้ สามหมื่นเก้าพัน เท่ากันนะครับ ได้เท่ากันเลย แต่กบขเนี่ยบอกว่าสูตรแบบกบขเนี่ยได้ไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะได้แค่ สามหมื่นแปดพัน นะครับ สามหมื่นแปดพัน ของ ห้าหมื่นสี่พัน นะครับ บำเหน็จตกทอดก็ได้ หนึ่งล้านหนึ่งแสน เหมือนกันนะครับ เมื่อเอาทั้งแบบกบขและไม่เป็นกบขมาเปรียบเทียบกันนะครับ เกิดส่วนต่างเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับ พูดง่ายๆคือไม่เป็นกบขได้เงินมากกว่า หนึ่งพัน บาทนะครับ ส่วนต่างบำเหน็จตกทอด สามหมื่นสองพัน นะครับ ทีนี้ ส่วนต่างนะครับ ลองเอาเงิน เก้าแสน กว่าบาทนะครับ ตั้งนะครับ เก้าแสนสามหมื่น ลบด้วยบำเหน็จตกทอดที่หายไปนะครับ เหลือ เก้าแสน เนี่ย แล้วก็หารด้วยส่วนต่างเดือนละ หนึ่งพัน นะครับ พูดง่ายๆคือเคสนี้นะครับ ถ้าอยู่เกินอายุ หกสิบแปด ปี ไม่ใช่นะครับ อยู่เกินไปอีก หกสิบแปด นะครับ หกสิบแปด นะครับ บวกด้วยเกษียณนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปี ถ้ากรณีนี้นะครับ อยู่ถึงอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปี เป็นกบขไม่คุ้มนะครับ เอาละ ทีนี้เราก็ลองมาคำนวณอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ากรณีที่เราเอาเงิน เก้าแสนสามหมื่น นะครับ เฉพาะ เก้าแสนสามหมื่น นะ ที่เป็นส่วนของของรัฐเนี่ย มาออมต่อนะครับ ก็คือข้าราชการท่านนี้นะครับ วันที่เกษียณนะครับ เกษียณเนี่ยเบิกบำเหน็จดำรงชีพได้ก่อน สองแสน นะครับ แล้วก็ถอนเงินกบขนะครับ ในส่วนของตัวเองอีก ห้าแสน นะครับ ประมาณ ห้าแสน นะ รวมแล้วเนี่ยก็จะมีเงินวันเกษียณประมาณ เจ็ดแสน นะครับ ประมาณนี้ ส่วนเงินของกบขเนี่ย เก้าแสนสาม เนี่ย เหลือเอาไว้นะครับ แล้วเราก็เอาไป ออมต่อนะครับ ซึ่งการออมต่อเนี่ยจะทำให้ มีบำนาญ สามหมื่นแปดพัน แล้วก็ออมต่อทยอยถอนเดือนละ หนึ่งพัน นะครับ สมมุติว่าเดือนละ หนึ่งพัน นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันถอนขั้นต่ำ สามพัน นะ แต่ผมมา เอาส่วนต่างเนี่ยมาคิด หนึ่งพัน ไว้ก่อนนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดจะถอนจริงๆเนี่ยอาจจะเลือก สาม เดือนนะครับ ถอน สามพัน นะครับ สาม เดือนถอนครั้งหนึ่งครั้งละ สามพัน ก็จะเฉลี่ยเดือนละพันนะครับ เอาละกลับมาเคสนี้นะครับ ออมต่อ เก้าแสนสาม นะครับ ถอนเดือนละ หนึ่งพัน นิดๆนะครับ ทั้งปีใช้ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ เงินต้นผลตอบแทน สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ จะได้ผลตอบแทนประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะครับ สรุปแล้วเคสนี้นะครับ เงินกบขจะโตเร็วกว่าที่ถอนไปใช้นะครับ จะทำให้เงินกบขเนี่ยค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยที่เคสนี้เนี่ยก็จะมีเงินใช้นะครับ ก็คือบำนาญจากกระทรวงการคลังนะครับ แล้วก็เงิน ออมต่อแบบทยอยรับของกบขนะครับ มีเงินใช้เดือนละ สามหมื่นเก้าพัน ไปตลอดนะครับ ไปตลอดเลยนะครับ ส่วนใครที่ไม่เป็นกบขเนี่ยก็จะได้เงิน สามหมื่นเก้าพัน เหมือนกันนะครับ ได้เท่ากัน นะครับ แล้วเคสนี้ก็จะได้ไปตลอดจนถึงอายุ สมมุติไปเรื่อยๆนะครับ สมมุติว่า ไปจนถึงอายุ เก้าสิบ นะครับ เงินกบขเนี่ยก็ค่อยๆโตนะครับ จาก เก้าแสน กว่าจะกลายเป็นเงิน สองล้านนะครับ อีก สามสิบ ปีหลังจากนี้นะครับ ทีนี้แหละที่ผมอยากจะบอกว่ากบขเนี่ยเรา สิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้นะครับว่า มันแตกต่างกับแบบเดิมถึงต้องมีกบขนะครับ ก็คือ กรณีที่ข้าราชการแบบเดิมนะครับ มีเงินบำนาญนะครับ สามหมื่นเก้าพัน นะครับ สามหมื่นเก้าพัน เนี่ย ถ้า นะครับอยู่ไปเรื่อยๆจนถึงอายุ เก้าสิบ นะครับบำนาญเนี่ย มันไม่ปรับเพิ่มนะครับ มันไม่ปรับเพิ่ม สมมุติว่า ผ่านไปผ่านไป สามสิบ ปีนะครับบำนาญเนี่ย เงิน สามหมื่นเก้าพัน นะครับ ถ้าเกิดใช้เงินเฟ้อต่อปีปีละ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมูลค่าจะค่อยๆลดลงนะครับ ไปจนถึงอายุ เก้าสิบ เนี่ยเงิน สามหมื่นเก้าพัน จะจะมีมูลค่าเหลือประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน พูดง่ายๆคือหายไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วถ้าเกิด อ่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่ ขั้นต่ำนะครับ ค่าครองชีพสูงกว่านี้ท่านก็ได้ชคบด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ถึงเนี่ยท่านก็จะได้แค่นี้แหละนะครับ ดังนั้นสำหรับเคสนี้นะครับ ก็ต้องมองไปต่อนะครับว่าถ้าเราเปรียบเทียบถึงเรื่อง เงินเฟ้อด้วยนะครับ จากตารางตัวนี้นะครับ ตารางเมื่อเราคิดเงินเฟ้อเหมือนกันนะครับ กรณีนี้ผมก็เลยวางแผนเพิ่มให้ว่าถ้างั้นเอางี้นะครับ ก็ถอนเดือนละ หนึ่งพัน นี่แหละนะครับไปจนถึงอายุประมาณ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เนี่ยเงินกบขจะขึ้นมาประมาณล้านกว่าบาทนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ปรับเป็นถอนเดือนละ สองพัน นะครับและทุกๆปีก็ปรับเพิ่มนะครับปีละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก สองพัน เป็น สองพันสามร้อย เป็น สองพันหกร้อย เพิ่มขึ้นทุกๆปีปีละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วง แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ยอายุประมาณ แปดสิบเก้า เก้าสิบ เนี่ยจะถอนเดือนละประมาณเกือบ สองหมื่น เลยนะครับแล้วเงินกบขเนี่ย ในช่วงที่เราถอนเยอะเนี่ยมันก็จะเริ่มลดลงนะครับเริ่มลดลง พอเริ่มลดลงเนี่ยคำนวณมาแล้วนะครับในช่วงอายุ เก้าสิบ ปีเงินกบขจะเหลืออยู่ประมาณ ห้าแสน บาทนะครับ ส่วนถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับมูลค่านะครับเงิน นะครับสมมติอายุ เก้าสิบ เนี่ยเงินจากกระทรวงการคลังยังเท่าเดิมนะครับ สามหมื่นแปดพัน ถอนจากกบขเนี่ยทยอยเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับจะมีเงินใช้เดือนละ ห้าหมื่นเจ็ดพัน เงิน ห้าหมื่นเจ็ดพัน ในตอนอายุ เก้าสิบ ปีเทียบกับปัจจุบันก็จะมีมูลค่าประมาณ สามหมื่น บาทซึ่งผมมองว่าน่าจะโอเคแล้วนะครับน่าจะโอเคนะครับ ทีนี้ถ้าพูดถึงนะครับสมมุติว่าไปตุยตอนอายุ เก้าสิบ นะครับคนที่ไม่เป็นกบขเนี่ยบำเหน็จตกทอดนะครับ ล้านกว่าบาทเนี่ย ถ้าถอนไปแล้วนะครับถอนบำเหน็จดำรงชีพไปแล้ว ห้าแสน บาทจะเหลืออยู่ประมาณ หกแสน นะครับส่วนเคสนี้นะครับกรณีที่เป็นสมาชิกกบขเนี่ย บำนาญตกทอดได้น้อยกว่าก็จริงนะครับได้เหลือ หกแสนห้าหมื่น นะครับแต่อย่าลืมว่าตอนอายุ เก้าสิบ เนี่ยเรายังเหลือเงินกบขอยู่อีกก้อนหนึ่งนะครับอีกหน่อยหนึ่งสรุปแล้วเคสนี้นะครับ คนที่ไม่เป็นกบขเนี่ยเสียชีวิตตอนอายุ เก้าสิบ นะครับจะมีเงินบำเหน็จตกทอดเหลือ หกแสน กว่าบาทส่วนคนที่เป็นกบขเนี่ย จะมีบำเหน็จตกทอดรวมกับเงินกบขที่เหลือเนี่ยประมาณล้านหนึ่งนะครับ ทีนี้มีตัวเลขหนึ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆดูนะครับ จากเคสตัวนี้ คือ สมมุตินะครับสมมุติว่า เรานะครับดูจาก ตัวเลขนี้นะครับ มองเห็นไหม เส้นใหญ่หน่อย ข้าราชการท่านนี้นะครับสมมุติว่า ไม่ได้เป็นกบขไม่ได้เป็นอะไรนะครับ เงินเดือนนะครับบำนาญ สามหมื่นแปดพัน เนี่ยได้เงินจากกบขเนี่ยเพิ่มขึ้นมา หนึ่งพัน แสดงว่า ส่วนต่างที่เพิ่มขึ้นมา หนึ่งพัน เนี่ยก็คือส่วนที่ รัฐไม่ต้องออกนะครับก็คือมารับจากกบขนะครับถูกไหมครับ พูดง่ายคือถ้าไม่เป็นกบขเนี่ยรับ สามหมื่นเก้าพัน แต่การที่ เป็นกบขได้รับ สามหมื่นแปดพัน แต่เขามาได้ผลประโยชน์อีก หนึ่งพัน เนี่ยก็เท่ากับว่าเท่ากับเท่าเดิมนะครับโดยที่เงินส่วนนี้เป็นเงินส่วนของรัฐนะครับเมื่อมาลองคิดดูนะครับเคสนี้เนี่ย เก้าสิบ ปีนะครับเงินที่ต้องจ่ายที่ต้องใช้เนี่ยเป็นเงิน สามแสนเก้าหมื่น นะครับ สามแสนเก้าหมื่น สามแสนเก้าหมื่น นะครับ ที่ทยอยถอนเนี่ยที่ทยอยให้เขาเนี่ยแต่นะครับ จากการคำนวณนะครับว่า ยี่สิบห้าอ่า สามสิบหก ปีที่รับราชการมานะครับ เงินกบขไอ้เงินที่รัฐให้นะครับได้แก่เงินสมทบชดเชยนะครับ รวมกันทั้งหมดอ่ะเป็นเงินประมาณ หกแสน กว่าบาทนะครับเงิน หกแสน กว่าบาทเมื่อลงทุนผ่านไป ยี่สิบ สามสิบ ปีที่ผลตอบแทน สี่แสน อ่า สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะกลายเป็นเงิน เก้าแสนสามหมื่น นะครับซึ่งเงิน เก้าแสนสามหมื่น เนี่ย พูดง่ายๆก็คือก็มาทยอยถอนให้กับข้าราชการนะครับประมาณนี้